คราวนี้โดเมนต่อไปที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือความยาวของเสียงที่เราได้มา ถ้าผมเปลี่ยนความยาวอันนี้เราจะเห็นว่ามันสั้นมากเลยนะครับ ผมลองเปลี่ยนความยาวอันนี้โดยการกด alternate นะผมกด alternate แบบนี้จะเปลี่ยนความยาวลากไป จะเจอว่าเสียงมันยืดออกนะ เสียงมันยืดออกแล้วลองฟังดูนะครับ โอ้ เห็นไหม ซาวของลูกเทนนิสของเดิมนะครับ ที่รอบนี้มันเหมือนเสียงปรบมือ แต่พอมันยืดออกมากๆ มันเกิดมีเสียงที่พิเศษเกิดขึ้นมา ทั้งหางของมันก็มีอะไรที่พิเศษมากนะครับ ผมลองจับมันยืดอีกหน่อยหนึ่ง เราจะพบว่าเสียงของเวฟอันนี้เนี่ยนะครับไอตัวลูกเทนนิสเนี่ยมันถูกจับยืดออก เพราะฉะนั้นไอตอนตกกระทบของลูกเทนนิสเนี่ยที่เราได้ยินสั้นๆ แล้วเรานึกว่าเป็นทีเดียวเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นทีเดียว มันหลายที มันเกิดมีปรับ2ที ซึ่งในนี้เราจะในแง่ของเสียงกระทบหลายๆอย่าง เราจะเจอว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับโอเค ผมจะลองเอาตัวที่เป็นpitch down เยอะๆ มาให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดปรับในความยาวเท่ากันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะพบว่ามันเหมือนเสียงของการอะไรที่ไปกระทบบางอย่างที่ ดังๆขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้ผมลองปรับมันดังขึ้นอีก โอเค น่าสนใจ อันต่อไปที่เราทำได้ในแง่ของการทำ sound design นะครับ ก็คือ เราสามารถที่จะ ใช้ นอกจากจะทำในลักษณะแบบเดียวกันอย่างนี้แล้วนะ เราจัดการกับ frequency แล้วในแง่ของการทำ sound design เรา จัดการกับ amplitude แล้วจัดการยืดมันออกแล้ว บางทีเรายังจับมันผสมกันได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมจับเอาอันนี้มานะครับ โอเค แล้วก็ผมซูมเนาะ ผมซูม track นะครับ แล้วก็เราจะเจอว่า 2 อันนี้ผสมกันนะครับ ลองดู ข้อหนึ่งที่พบก็คือว่าพอเราจับ stretch หรือว่าทำ time stretch เทคนิคเมื่อสักครู่เราเรียกว่า time stretch นะ แล้วเราจับยืดมากๆเนี่ย ปรากฏว่าตัว wave ที่เขาวาดขึ้นมากับตัวเสียงที่มันเกิดขึ้นอาจจะไม่ sync กันบ้าง อันนี้เราต้องใช้หูแล้วล่ะครับ ผมว่าซอฟต์แวร์มัน render ได้ไม่ได้ 100% มากนักนะครับ แล้วเมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพบว่าตัว wave ที่เป็นเสียงสูงเนี่ยมันจะ delay กว่าเสียงต่ำที่เกิดขึ้น โอเค คราวนี้ผมจะลองเอาเสียงต่ำเนี่ย delay ออกไปเพื่อจะให้มัน sync กัน โอเค เยอะอีกสักนิดนึง โอเค <coughs> ลักษณะแบบนี้เราพบว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเอ็กโคที่เราผสมเสียงสองเสียงนี้เข้ากันได้ แล้วก็เกิดเสียงที่น่าจะเรียกว่าผมว่าน่าสนใจนะครับ ได้เสียงที่น่าสนใจ ผมจะเอาเจ้าเสียง ตัวที่เป็น เสียงเหมือนเปิดถังเนี่ยนะตอนที่2เนี่ยมาไว้ตอนหัวด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้เรา โอเค เราเจอว่าผสม3เสียงก็เกิดมี ความมิติของเสียงที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ โอเค ถัดจากนี้ผมจะลองเอาทั้ง3อันนี้อยู่ในกลุ่มแบบนี้ เราพบว่าโอเค ทั้ง3อันนี้เป็น อยู่ใน bus เดียวกันแล้วใน track ที่ชื่อว่า bus อันนี้นะครับ โอเค จากนั้น ไอเสียงด้านหลัง เราเห็นว่าเสียงด้านหลังผมมีอยู่เนาะ ผมจะเอาเสียงด้านหลังนั้นมา แล้วเราดูซิว่าเราทำอะไรกับมันได้ ในกรณีแบบนี้ ผมอย่างที่หนึ่งที่ผมอยากจะให้เห็นก็คือว่าเสียงใดๆที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าเราจะทดลองในการทำ sound design เราอาจจะลองง่ายๆกับการ reverse ด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับ คลิกขวาที่ item นะครับ ไป item setting แล้วลงมาที่ reverse active take ตรงนี้ reverse active take จะเจอว่ามัน reverse อย่างนี้ โอเค แล้วถ้าผมจับทั้งหมดนี้ ลากทั้งหมดนี้นะฮะแล้วผมอยากจะได้ โอเค ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ โอเค แล้วผมก็จับเจ้านี่มาเพื่อที่จะส่งเข้า โอเค แปลว่าผมได้ไอ้ wave ที่มีการมีลักษณะเหมือน whoosh ที่เข้ามา แล้วอันนี้ผมจะ ทำอีก track หนึ่งขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยน pitch มัน เป็น-12 นะ แล้วก็ผมจะ stretch มัน โอ้ก็เราได้ sound ที่เป็นเหมือน whoosh แล้วก็มี attack นะอันนี้เป็นจากเสียงเดียวเลยเนาะจากเสียงเทนนิสเมื่อสักครู่นี้ ผม fade ด้านหลัง 2 อันนี้ออกนะครับ เพื่อจะได้ให้มันจบนวลๆเนียนๆเนาะโอเค แล้วก็หลังจากนั้น อันนี้คือตัวที่เป็น whoosh นะครับ ผมแยก bus อันนี้อีกอันหนึ่ง ผมสร้าง track ขึ้นมาเพื่อจะให้เป็น bus เนาะโอเค แล้วก็ผมโยนอันนี้เข้าไป bus อันแรกนี้ผมตั้งอันหลังอันล่างนะครับ ผมตั้งชื่อมันว่า whoosh ส่วนอันบนนี่ผมตั้งชื่อมันว่า attack โอเค แล้วผมได้ whoosh กับ attack โผล่ขึ้นมาในกรณีแบบนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในอีกเทปหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่อง EQ แล้วก็เรื่องของreverb นะอันนี้เราดูอันนี้ก่อนนะครับ เราน่าจะทำได้เนาะแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ